อีกแบบหนึ่งครับ ก็คืออาจารย์เขียนเป็นลักษณะแบบ recursion ที่อาจารย์บอกไปแล้วว่าการเขียนโค้ดแบบ recursion คือการเขียนตัวฟังก์ชันที่มีการ call ฟังก์ชันตัวเองซ้ำ มองภาพเนาะอะไรก็แล้วแต่ถ้าในตัวฟังก์ชันตัวเองมีการ call ฟังก์ชันตัวเองซ้ำเราจะเรียกว่า recursion ทันที ซึ่งการเขียน recursion จะนิยมใช้ if else เข้ามาช่วย โดย if แรกนะครับ จะมีการใส่เงื่อนไขจะเรียกเป็น base case หรือเป็น breakdown condition เป็นเงื่อนไขที่จะทำจนจบ เมื่อเจอเงื่อนไขเนี้ยจะไม่ทำการ recursion แล้ว ก็คือจะ return ค่าให้ระบบแล้วก็ทำการคืนทุกอย่าง มันก็จะ loop stack ก็จะวนขึ้นมาคูณหรือมาบวกหรือมา featuring ที่เราต้องการแล้วได้ผล output ออกมาในการคำนวณ แต่ถ้ามันไม่อยู่ใน base case ก็จะเป็น else ที่อยู่ใน recursive case recursive case จะทำตัวเองซ้ำเดิม มันจะวนอยู่อย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆ ซ้ำเดิมเนาะซ้ำเดิม ซ้ำเดิม ซ้ำเดิม จนไปอยู่ในเงื่อนไข if แล้วค่อยคืนทุกอย่าง ดังนั้นค่าจะมาบวกจะคูณหรือจะมาทำอะไรที่เราเขียนไว้ครับ มันก็จะตีกลับขึ้นมาหมด ยกตัวอย่างในรูปแอนิเมชันนี้ครับ ให้เราดูรูปแอนิเมชันนี้นะ การเขียนแบบ recursive function ของตัวฟังก์ชัน factorial อาจารย์ใส่เลข ห้า เข้าไป เขาวนอยู่ในตัวเอง ตอนนี้วนอยู่ใน factorial สาม เช็คว่าไม่ใช่ หนึ่ง เนาะ ก็จะเรียกตัวเองต่อ แล้วก็เป็น สอง นะครับ แล้วก็โดน สอง ไปลบ หนึ่ง กลายเป็น factorial หนึ่ง แล้วก็ทำซ้ำจนไปตรงเงื่อนไขเนี่ยเห็นปะเขาจะ return คืนค่าตัวเองกลับมาทั้งหมดเลยครับ พอคืนค่ากลับมาทั้งหมดนะครับ มันก็เลยจะได้เป็นเนี่ย เป็นลักษณะเนี้ย มาก็คือคืนค่า คืนค่าหมายว่ามันย้อนกลับมาเนาะ เวลามันคูณก็คือ ห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง คือ หนึ่ง พอมันคืนค่าตัวเองอ่ะ มันจะ back กลับมาทั้งหมด ก็เลยทำให้ได้อ่ะมันจะเป็น หนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้า มองภาพว่ามันถอยกลับ ถอยกลับพอมันคณิตศาสตร์เต็มที่และสามารถ featuring คำนวณได้แล้วก็เลยคำนวณออกมาคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบ ร้อยยี่สิบ เรามองภาพบอกเนาะ อันนี้เป็นลักษณะของ signature นะครับของการเขียนในเชิงของที่เป็นตัวของ recursive function ถ้าอาจารย์ลอง test ในการ run นะครับ ข้อนี้เนาะ ข้อนี้เราเขียนเป็นแบบ recursive function สองข้อที่ผ่านมาอาจารย์เขียนโดยใช้ for loop กับ while loop อันนี้เขียนโดยการใช้ recursive function ที่เราดักไว้คือ n น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งถ้าอยู่ในเงื่อนไขนี้ให้ return หนึ่งคือจบการทำงานเนาะของเงื่อนไข ถ้าเป็น recursive case คือจะ run ไปเรื่อยๆ แต่ว่าจะมี n ลบหนึ่งตามสูตรของการเขียน factorial เนาะ อาจารย์กด test run ครับ อาจารย์ใส่เลขห้าเข้าไป แล้วอาจารย์กด enter นะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ร้อยยี่สิบ ก็คือการคูณห้า fact ก็คือห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งผลลัพธ์ก็ได้ได้เลยเป็น ร้อยยี่สิบ มาลองวัดประสิทธิภาพหน่อยครับ ของการเขียนโค้ดแบบ recursive function ถ้า ห้า ปกติได้ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนาะ ข้างบนเมื่อกี้อาจารย์ปรับอัลกอริทึมโดยใส่ Data Set เข้าไปเริ่มต้นที่ ห้าร้อย Data เข้ามาที่ ห้าร้อย fact อาจารย์ลองใช้ recursive function และอาจารย์ใส่ ห้าร้อย fact และอาจารย์กด run ดูว่า execution time เวลาประมวลผลถ้าเราเขียนโค้ดลักษณะแบบ recursive function นะครับ จะใช้ความเร็วเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้ ร้อยสามสิบ microsec อันนี้ ร้อยห้า microsec อันนี้ เจ็ดสิบสี่ microsec คำถามอะไรดีกว่ากัน คำตอบก็คือ loop ปกติ เพราะอะไรที่อาจารย์บอก loop ปกติเป็น big O loop ปกติรันตามจำนวน input ที่ใส่คือ big O n ถ้าเป็น recursive function จะอยู่ใน big O factorial คือ big O n fact แย่ที่สุดเลย ของข่าวปะดังนั้นเราสังเกตว่าจุดอ่อนนะครับ จุดอ่อนของการเขียนโค้ดคือมันดูเฮ้ยมันดู high level เราดูมีความสามารถในการเขียนแบบ recursive function เนาะแต่เวลาประมวลผลจริงนะครับ ผลลัพธ์ของการทำพออาจารย์ test เกิดขึ้นเนาะอาจารย์ลองมาทำการเปรียบเทียบลักษณะการเขียนโค้ดแบบ iteration กับ recursion ครับ ข้อดีของการเขียนโค้ดแบบ iteration หรือการเขียนโค้ดแบบการการวน loop อะข้อดีเลยเขียนโค้ดง่ายนะครับ ใช้ loop concept พวก for loop while loop หรือว่า do while นะที่เราเขียนโค้ดได้อยู่แล้ว ข้อดีคือประสิทธิภาพดีกว่าของภาพเนาะการเขียน iteration ประสิทธิภาพดีกว่า พอมาดู recursion นะครับ hard programming คือต้องใช้ความสามารถในการเขียนโค้ดต้องสมองต้องคิดได้อะว่าจะ return ซ้ำตัวเองแบบนี้ได้อะก็คือ hard programming concept เขาใช้ if else เข้ามาช่วยในการสร้างตัว base case กับตัว recursive case ข้อด้อยเลยคือกิน memory ครับ เพราะอะไรเขาต้องมีการเก็บค่าลงใน stack แล้วก็คืนค่ากลับขึ้นมา มีการทำหลาย ๆ ครั้งแบบนี้กิน memory เยอะ แล้วถ้ากรณีที่สุ่มเสี่ยง ถ้าเราไม่ได้ดัก ไม่ได้ดักตัวของ base case อะและ user กรอกไม่ตรงครับ มันจะไม่มีตัวจบเลยทำให้ตัว memory crash ได้ หรือเครื่อง hang เกิดขึ้นในอนาคตได้ อันนี้ต้องระวังเนาะในการใช้ของเรื่องของ recursion พออาจารย์ test ในเชิงประสิทธิภาพเนี่ยผลปรากฏว่าการเขียนโค้ดแบบ loop อะครับประสิทธิภาพดีกว่า เพราะว่าเป็น big O n เนาะถ้าเป็น factorial เงี้ยเป็น big O n fact แย่สุดเลยมองภาพออกปะถ้ายิ่งปริมาณเยอะโอเค ก็ประสิทธิภาพก็ตามนั้นเลยอ่ะมันไปอยู่ใน n fact ไงดังนั้นถ้าเขียนในการใช้ loop ประสิทธิภาพในเชิง time complexity เนี่ยดีกว่านะครับ เพราะเป็นระดับ big O n ที่ใช้งานได้